โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับพระเอกของพวกเรา น้องโม่อ่ะ <laughs> ทำอะไร รถคันนี้ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 250 กิโลกรัม ไม่ต้องห่วงนะ เพราะมันมี crash bar อยู่นะครับ คุณจะมาทำอะไรให้ผมดู
ผมจะให้เมีย
ขึ้นยังไง
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร คุณอย่าเพิ่งไปทำอะไร คุณชื่ออะไร อย่าเพิ่งไปแตะ
ชื่อฟ้า
น้องฟ้า อย่าเพิ่งสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
สูง 159หนัก37
โอเค เมื่อกี้คนเป็นสามีเขาเป็นคนเอารถล้ม คราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็นคนเอารถขึ้น โอ้โหสำหรับผมนี่ยังยากเลยนะครับ เราดู
วิธี
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เอาก็จะลองอันนี้คือครั้งแรก
มันต้องมีทริคมันมีทริคอยู่แล้ว
โอเคโอเค
ถ้ายกอย่างนั้นหลังมึงหัก
ได้ หรอต้องยกยังไงไม่ฟ้าเห็นแบบตามยกนะ
หลังหัก ใช่ใช่ใช่มันต้อง
ต้องยกจากอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วค่อยดันขึ้นดันขึ้น
ดันบล็อกคือ เดี๋ยว เยี่ยวแตก
อย่างนี้ไม่ได้
มันจะเจ็บหลัง
เราต้องเอาทำยังไงอ่ะ
อย่างนี้หลังรับน้ำหนักไม่ถูกต้อง
ช่วยอะไร
เราทำยังไงอ่ะ
ต้องหักทาง
อุ้ย
แล้วดันขึ้นเนี้ยดันขึ้นเฉยๆเลย
เอาใหม่
เฉยๆนี่
เหมือนฉี่จะแตกเลยแล้ว เอาวิธี
อย่างนี้อย่างนี้มือคืออย่างนี้ มือคืออย่างนี้
ไม่ได้จริงๆ
ไม่ อันนั้นก็คือน้ำหนักยังอยู่ที่หลังอยู่แค่ยกแบบเมื่อกี้
นี่
ลองอย่างนี้นะ ก็แค่นี้
เอาใหม่เอาลงใหม่
อย่าให้กูลอง
รถคันนี้เหมือนของเล่นเลยวะ
คือเวลาเรายกขึ้น ขา
ขาเป็นสปริง
ไอ้แรงไม่ใช่อยู่ที่หลังนะไม่ใช่อยู่ที่หลัง
ขาเป็นตัวดัน
ต้องย่อลง ไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ย่อแล้วย่อแล้ว
ดูใหม่ อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม นี่นะก็แค่
ดู ความพยายามในการสอน skill ในการยกรถ
ขา
มันจะได้ไหมเอา
แรงไม่ได้อยู่ที่แรงไม่ได้อยู่ที่หลัง
ลง
แรงอยู่ที่ขา
อ่ะ
ลง
เอาให้ได้นะ
ลดราคา400,000
เอาให้ได้นะฟ้า <laughs> นี่
ขาอยู่ที่ขาไม่ใช่อยู่ที่หลัง
ยังเป็นหลังอันนี้ยังเป็นหลัง อันนี้ยังเป็นหลัง
อันนี้ยังเป็นหลังใช่อันนี้ยังเป็นหลังอยู่
นี่ยังเป็นหลัง
ไม่อย่างนั้นก็ ดันขึ้น แต่แรงอยู่ที่หลังเมื่อกี้
ใช่
เจ้าของรถยังไอ้เจ้าของรถยังเป็นแรงอยู่ที่หลังอยู่
แต่ขาสั่นเลย
ขาสั่นเลย
ไม่
จริงขาสั่น
โอ้ยผู้หญิง37กิโลกับ
ผู้หญิง37กับรถ
250กิโล
เนี่ย
ดูหน้าตามันภูมิใจ ในขณะที่เมียยังทำไม่ได้มันภูมิใจ
พรุ่งนี้ไม่ใช่ตื่นมามีเจ็บ
ไม่นะ อันนี้ไม่น่าจะเจ็บ เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อที่ถูกส่วนไง
ไม่ซีเรียส
ถ้าหากใช้หลังนี่เจ็บ
ไม่แต่เรา
แม่งจะใช้หลังนี่เจ็บยาวเลย
ใช่ ถ้าใช้หลังนี่เจ็บ
ไม่ได้ฟ้าทำไม่ได้เมื่อกี้ฟ้าทำไม่ได้
โอ้
เควินทำได้ไหม
เออเควินมาลอง
เควินมาลองดิ
อะไรนะ
เควินมาลองเควินมาลอง
เอาอันนี้นะ
เอา ยกมานี่
หักมา
แบบนี้
อย่าใช้หลัง
นี่
ถ้ารู้สึกว่าหลังมีแรงกดไม่ใช่อันนั้นคือไม่ใช่ละ
ถูกไหม ต้องจับตรงนี้
ไม่ใช่ว่าจะล่ำสันแล้วจะทำได้เพราะมันต้องฝึกโอเค
นั่น
หนักอยู่นะถ้าหากใช้ไม่ถูกส่วนหนักนี่เห็นไหม
แบบนี้นะไม่ได้นะนี่
ยาก ไม่ได้
นั่น
ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ
ว่าแต่เขา
มันเกี่ยวกับ
เทคนิค
เทคนิคถูกต้องทำให้ดูอีกทีหนึ่งโม่
เอาล็อกดูอีกที
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เนี่ยแรง
อันนี้คือแรงไม่ได้อยู่หลังเลยนะ
ใช่แรงมันได้อยู่หลัง
เอาลงใหม่เปลี่ยนรองเท้าแล้วลงใหม่
ฟ้าจะเอาให้ได้ใช่ไหมฟ้า
ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรายกขึ้นแล้วน้ำหนักไปอยู่ที่ก้นกบหรืออยู่ที่สันหลังอย่างนี้คือผิดท่าแล้ว
อืม
บอกถ้าเกิดอย่างนี้เราจะเจ็บ แค่ดูตอนฝืนมันก็เจ็บแล้ว
อืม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 
เอาซิเควิน
เอาดู
เนี่ยไม่ได้นะ
นี่ไหม
ยกนี้นะ
ขาเควินใช้ขา
ขานี้ขาหน้า
ใช้ขา ใช้น่องขาไม่ใช่ใช้หลังเพราะถ้ามึงดันเมื่อกี้มันใช้หลังเต็มๆอ่ะ
ใช่มันใช้หลังยกนี่ไม่ขึ้น
อันนี้ยากเคย
มีวิธีหนึ่งถ้าสอน
มันก็
ใช้หลังจับ
คือมีวิธีที่พี่ทำให้ดู
ไม่มี
รถ400,000นะเฮ้ย <laughs> ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ไปคนเดียวไงถ้าไปคนเดียวอ่ะ
<laughs> ดู
ก็แค่นี้
โอ้
เดี๋ยวโมมาถ่ายผมด้วยจะลองอีกดอกนึง ฟ้าคิดว่าฟ้าน่าจะทำได้อยู่แต่ว่าต้องมี
จอยยังไม่เข้าใจเทคนิคไง
ใช่
จอยยังไม่เข้าใจเทคนิค
ใช่โอเค
พูดอย่างนี้
นี่หักมาก่อนเนาะแล้วก็
น้ำหนัก
ใช่
มันจะไปทางนี้ตลอด
ใช่
กันด้วย
ไม่ต่างกันนะ
นี้กับนี้
มันต้องมีเทคนิค
ก็คือต้องแยกให้ออกก่อนว่า
เราใช้
น้ำหนักขากับหลังนะ
เอาใหม่
เอาลงได้เลยใช่ไหม
โอ้
กัน
อาจารย์ถือ
เอามา
อาจารย์ถือผมเอาลงเอง
เควินอีกรอบนึงใหม่
เอามาจนได้เอา
ก็ถ้าเกิดอย่างนี้จะยกยากใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้ง่ายสุด
แล้วถูกไหมนี่
เอา
นี่จับได้ใช่ไหมนี่
เอาที่เอาเควินที่เควินทำแบบแล้วให้ใช้ช่วงขายกขึ้น
ยังไงก็ไม่ถนัด
เนี่ยจะเป็นหลังออกหลัง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เมื่อกี้กูยกก็อย่างนี้เลยใช่
เข้าตรงนี้พอดี
เจ็บฝ่ามือ
มันเจ็บอยู่แล้ว
ไม่เมื่อกี้อาจารย์แก้วทำท่าไหนคะ
อย่างนี้
ผมก็ทำคล้ายๆกับ
อย่างนี้
ยกไปเลยแต่ว่าเราต้องแยกแรงให้ถูกว่าเราเอา
ต้องบริหาร
ใช่
อย่าให้ไปลงที่ตรงนี้
เราจะเอาส่วนไหนในการออกกำลัง
ถอย ถอยใช่ไหม
เอาไป
อย่างนี้ น้ำหนักไม่ได้อยู่ที่หลังกูเลยนะ ไม่ได้อยู่ที่หลังเลย
แน่ขอจับแค่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
เมื่อยเร็ว
จับปล่อยปล่อยแล้วค่อยล้มลง โอ้ขนาดลง
ถ้ามันโลมาแล้วมันจะหนักประคองไว้หน่อยโม่เอ้ย
ไม่เห็นว่าเมื่อกี้ยกกี่รอบแล้วกูยกกี่รอบแล้ว6 รอบแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้กูยก6 รอบแล้วนะ <laughs> เวลาปกติต้องยกอย่างนี้ ไม่จอย
แฮนด์ไปหาฟ้าไม่ใช่เหรอ ถ้าจะยกอย่างนี้แฮนด์ต้องไปหาฟ้า
เอาถ้าจะยกอย่างนี้ใช่ใช่
แฮนด์ต้องไปหาฟ้า
ระวังไม่ตก ไหน
ต้องเป็นกล้ามเนื้อต้นขาอีก
นี่ โอ้ยมึงก็อยู่ตรงนั้นเนาะกูอยู่ข้างล่างกูนะเมื่อกี้อ่ะ
เอาก็รู้แค่นี้ไง
พี่กูอยู่ข้างล่างพี่เมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวสิ
แล้วให้เขาทำดูก่อนดิ
กำเบรกนะ
กำเบรก
ว่าถ้าไม่กำเบรกไหล ก็แค่นี้เอง
เนี่ยเห็นไหมขาเขาขยับปึ๊บปึ๊บดันดันดันขึ้นเลย
เออเอาใหม่ เอาลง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 
โอเค
เอาลง
ก็แค่นี้
เออเอาลง
โอ้ลง
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ตัวอยู่ดิ
ถูกไหม
เรียนยกรถเลย
ตัวอยู่ตัวถังดิ
โอเค ขาขยับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
มันต้องมีจุดที่ดันขึ้นไม่ใช่ถ้าดึงขึ้นอย่างนั้นเจ็บ ยังไงก็เจ็บ ลงมา อีก ลงมาอีก
ลงแล้วมันก็จะชนแล้วเนี่ย
ใจเอาดีวะ
ไม่ได้ว่ะ
เออ
คู่ใส่รองเท้าแตะนะ
ใช้หลัง ใช้หลัง ไหนเควินไปลองไม่ให้เอาให้เควินลอง
พอดี แต่อันนี้เท้าเปล่านะ
เควินลองหน่อย
ต้องหาจุดที่เราดันรถขึ้น
อืม
ไม่ใช่ฝืนนะไม่ได้ฝืนขนาดนั้นนะ
โอ้
เออก็เริ่มขึ้น
โอ้
ก็ได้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 
เออท่านี้เควินได้ว่ะ
ขอแค่เวลาเรายกขึ้นเราจะไม่ปวดตรงนี้ถ้าปวดตรงนี้คือจบทุกอย่างปวดหลัง
หนักไหมเควินโคตรหนักนะรถคันนี้โคตรหนักเฮ้ยดูโอ้ยดูมึงทิ้งรถหนึ่ง
เมื่อกี้
ใช่ถ้าดันหลัง
เนี่ยเมื่อกี้ปาก็อย่างนั้นแหละอาจารย์อยู่ต่ำสุดเลย แกระวังลื่นรองเท้านะ รองเท้าไม่ดีไม่ได้ดี
รองเท้า มันเปียกมันเปียก
เออได้ได้ได้
เออแต่ง่ายง่ายกว่าแบบยกอันนี้
ได้ได้ได้
ผู้ชายเขาน่าจะมี
มันถ้ายกอย่างนี้คือเป็น advance นะเด้
ตัวเยอะ พละกำลังเนาะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันไม่
รู้แล้วรู้แล้ว
ขาก็สั่นช่วยแบบว่า
เมื่อกี้จะใช้แต่แขนดึงขึ้นก่อนไม่ใช่
แมนไม่ใช่เลย
จะใช้แต่แขนดึงขึ้นก่อนไม่ได้
ขาแบบถอยถอยแค่นั้น
เพราะว่า
ต้องใช้อะไร ต้องใช้อะไรดัน
นี่
คือใช่ ตรง
แล้วถ้าเกิดรู้สึกกดที่หลังอันนั้นคือผิดวิธี
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นคือเจ็บแน่นอน
สมมตินะมันจะมีสองแบบเนาะ คือจะเอาขึ้นแบบนี้โดยเราหันหน้าออกจากรถ เวลาเราหันหน้าออกจากรถเราต้องผลักแฮนด์ตรงนี้
ใช่ใช่
แฮนด์ซ้ายเข้าหาตัวเองคำว่าแค่นี้เองนี่ต้องฝึกเพราะว่าหลายๆคนที่
ฝึกเพราะผมลงไม่เยอะ
รถมันหนัก รถมันหนัก
250 โล GS
ผมไม่แปลกใจหรอกที่ฟ้ายกไม่ขึ้นมันหนักเกินฟ้าว่าไงฟ้า
โอ้ยอมไม่ดีหรอน่าจะเอาขา
เฮ้ยทับแมว
ข้างซ้ายขึ้นเลย
ออกมาแม่ออกมาแม่ออกมาแม่
ทับแมวแล้ว
โอ้โห
เอาเลยลงรถ
โอ้เอา
ลงรถลงรถไม่เป็นไร
ไป
ขอบคุณวิทยากรวันนี้ที่มาทำการโชว์กล้ามดากนะครับ